ก็วนมาครบกันอีกรอบหนึ่งฮะแล้วก็วันนี้มันเป็นเครื่องที่แบบ หลายๆคนนั้นรอคอยเหลือเกินว่ามันเป็นการจับคู่กันระหว่างตัวที่คมที่สุดหรือว่าใครงบประมาณ สองหมื่น เนี่ยต้องดูเครื่องนี้เลยเชียวนาเพราะว่ามันยังไม่มีผล test ออกมาเลยนอกจากที่เท่านั้นที่ iHAVECPU นั้นเนี่ย CPU วันนี้ครับเป็น ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ สี่ core แปด thread Turbo สิบจุดสาม และการ์ดจอตัวนี้ Power Color ครับ RX เจ็ดพันหกร้อย จาก Power Color ในงบประมาณที่ สองหมื่น ตีซะว่า สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ มันเล่นอะไรได้บ้างไปดูพร้อมๆกันอ่ะ เกมแรกครับ Hogwarts Legacy อย่างที่ผมบอกนะนี่คือ ทู เค ผมเปิด เอฟ เอส อาร์ ทู ที่ Balance นะครับ แล้วการปรับภาพตรงนี้เป็น High ทั้งหมดเลย ก็เล่นได้ ร้อย เฟรม กินไฟ หนึ่งร้อยหกสิบสาม วัตต์ตามที่มันบอกอยู่ที่ประมาณ ร้อย กว่าเฟรม นี่ถือว่าเล่นได้แล้วนะนะครับต่อไปครับ ผมจะให้ดูเอ่อ Forza Horizon ห้า ทู เค กราฟิกเป็น Ultra frame rate ผมมองว่าไม่แย่ครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เฟรมสำหรับ ทู เค ครับ นี่คือความละเอียดที่ Ultra เอช ดี ครับ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม แล้วแรมกินเต็มเลยนะ แปด กิกนะคุณเสือ เหลือจะเชื่อนะ นี่คือความแรงของเครื่อง สองหมื่นหนึ่งพัน จริงเหรอวะ มีคนบอกพี่เปา สองหมื่นหนึ่งพัน อะ ไฟว์ เอ็ม อะ ได้ปะได้ ทู เค on เอ็กซ์ ทู เอฟ เอส เอ เอ ครับ Very High เฮ้ย อยู่คนเดียว หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมนะแรมกิน สิบ กิก แรมการ์ดจอกิน ห้า กิก เฮ้ย มันโอเคนี่นา มันไม่ได้แย่เนี่ย โอ้ย เหมือนเฟรมมันแบบ โอ้ย มันโอเคเลยว่ะ เจ็ดสิบห้า เฟรม ทู เค แปดสิบ เฟรม แปดสิบสอง เฟรม แปดสิบ โอ้โห ทู เค เสือ สองหมื่นหนึ่งพัน กูเหลือจะเชื่อ กูต้องคิดเอง เฮ้ย เอาดี ต่อไป Resident Evil สี่ ครับ ทู เค Ray Tracing เป็น off เอฟ เอส อาร์ เป็น balance ปรับสุดครับ คุณก็รู้อยู่ เดี๋ยวคุณก็รู้เองดีกว่า ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า เห็นปะ ทู เค แปดสิบ แปดสิบสอง เฟรม แปดสิบ เฟรมครับ ดูดิ นี่ ทู เค นะ ถ้าเป็นเล่นไป ดูดิ โอ้โห กูจระเข้ฟาดหางไม่ไม่พักเลยคุณเสือฮะ ดูดิ เจ็ดสิบ แปดสิบ เฟรม เนี่ยจบเหมือนกัน เห็นปะอ่ะ ต่อไปครับ Spider-Man ครับ ทู เค เปิด เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง ที่ balance ครับ กราฟิก Very High ครับ เริ่มเหมือนเดิมครับ แล้วดูอย่าง Marvel Spider-Man ดิ ถ้าปิด Ray นะ อันนี้คือ ทู เค Very High นะครับ หนึ่งร้อยสิบ เฟรม พูดไปเหมือนหลอกอะหนึ่งร้อยสามสิบ อย่างเงี้ย พูดเหมือนเล่นอะพูดเหมือนไม่จริงอะโอ้โห นี่คือ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ครับ ที่ ทู เค ปรับภาพเป็น High เอฟ เอส อาร์ ที่ balance ปรับ High เหมือนหมดแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณเห็นตอนนี้คือเครื่อง สองหมื่นหนึ่งพัน ครับ และ ทู เค แปดสิบ เก้าสิบ เฟรมตรงนี้ครับ นี่คือ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ครับ ได้เรื่องอยู่นะทำเป็นเล่นไปนะ ต่อไปคือ Apex Legends ครับ ไปดูครับจะเป็นยังไงครับ นี่คือ ทู เค ปรับแม่งสุดทุกอัน โอ้โห แล้วลงมาครับคุณเสือฮะ ทู เค หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม งั้นเหรอ สองหมื่นหนึ่งพันงั้นเหรอ ทู เค แกร้อยเล่น ร้อยห้าสิบ เฟรมแบบนี้เลยเหรอ Valorant ครับ ทู เค ครับ ถ้า ทู เค ปรับต่ำสุด สองร้อยแปดสิบเจ็ด สองร้อยเก้าสิบ เฟรม เอาคร่าวๆพอนะ ก็ประมาณสักสามร้อยโอ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยสามโอ้โหเยอะนี่ทำไมอยู่ดีมันเยอะวะ ตกใจเหมือนกันครับ ต่อไป พับ จี ครับ พี ยู บี จี ครับ ทู เค ทุกอย่าง very low texture กับ very set แบบ Ultra ครับ ทู เค เป็นยังไงเล่า อุ้ยโห ทู เค ร้อยแปดสิบสี่ เฟรมครับเอ้ย สูงนะ สูงนะ ถ้าไปเล่นไปถือว่าสูงนะ นี่คือ ทู เค โอ้โหยิงแบบตายแบบตายตายเลยอะเสือ ทู เค Ultra เอฟ เอส อาร์ ที่ balance อ่ะประมาณร้อยสามสิบห้า เฟรม frame rate average ที่ที่ ทู เค นะ เปิด เอฟ เอส อาร์ balance นะครับ เออเนี่ยร้อยยี่สิบห้า เฟรม เห็นปะ Last of Us Part วันไง The Last of Us Part วันครับ โอเค กราฟิกเป็น High หมดนะ เปิด Ray ให้ด้วยครับ เอฟ เอส อาร์ เป็น balance ครับ ทู เค คุณเสือครับ โอ้โห อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ดังเลยครับคุณเสือ เจ็ดสิบสาม เฟรมครับ โอ้โห สองหมื่นหนึ่ง เจ็ดสิบ แปดสิบ เฟรมแบบนี้ เอาแกเอางี้เลยไงฮะ เฮ้ย เกินไปเปล่าเสือ ลงมาสิ อ๋อเขาจะขึ้น เอาเอาเอาขึ้นไปไหนอะแล้วกูจะขึ้นยังไงทีละเด็นเนี่ย Dead Island ทู ครับไปไปดูกันครับ เป็น ทู เค เป็น Ultra ทั้งหมด ทู เค Ultra เอฟ เอส อาร์ Balance ครับ อุ้ย ทู เค เลยนะ เสือ ทู เค สำหรับ Dead Island ทู แล้ว ทู เค ร้อยกว่าเฟรม แล้วตุ๊โหใครจะเล่นด้วยครับ ทู เค ร้อยกว่าเฟรมแบบนี้ฮะ ร้อยสิบหก เฟรม ร้อยยี่สิบสาม เฟรม ร้อยยี่สิบ เฟรม ร้อยห้า เฟรม แบบนี้ไม่ธรรมดาครับ เอาเอาเรื่องเลยฮะ แม่ CPU วันนี้ครับ เป็น ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ สี่ core แปด thread Turbo สี่จุดสาม Motherboard ครับ ตัวเดิมของเราคนดีคนเดิมครับ ASUS Prime เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม อี ดี ดี อาร์ โฟร์ RAM จะเป็นจาก Kingston Fury ครับ สิบหก กิก Dual Channel Bus สามพันสองร้อย เป็นสิบหก กิกตรงนี้แล้วก็ Storage เหมือนเดิม Storage วันนี้ ห้าร้อย กิกเลยนะ จาก พี เอ็น วาย Read สี่พันเจ็ดร้อย เมก และการ์ดจอตัวนี้ Power Color ครับ ตัว Fighter นั่นเอง RX เจ็ดพันหกร้อย จาก Power Color Power Supply ครับ จะเป็น Gigabyte พี หกห้าศูนย์ บี หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze R เคสครับ เป็นตัว Dark Flash เนอะ Dark Flash ซี พี ยู Z ครับคุณเสือครับ นี่คือ ไอ สาม ที่ สอง หนึ่งร้อย เอฟ สี่ Core แปด Thread Cache รวมกันเนี่ย สิบเจ็ด เมก Turbo เนี่ย สี่จุดสาม Mainboard ครับ เป็น ASUS Prime เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม อี ดี ดี อาร์ โฟร์ RAM สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ Kingston ชิปนันยาการ์ดจอเป็น เอ เอ็ม ดี Radeon RX เจ็ดพันหกร้อย ที่เป็น Navi สามสิบสาม นะครับ RAM แปด กิกจาก Hynix ครับ Shader ครับ เอส พี ครับ สองศูนย์สี่แปด ครับ ร้อยยี่สิบแปด บิต Bandwidth เราเห็นตัวนี้ สองร้อยแปดสิบแปด กิก แต่ว่ามันมี แอล สาม Cache ที่เรียกว่า Infinity Cache อีก สามสิบสอง เมกทำให้ Bandwidth จริงๆ แล้วมันมาอยู่ที่ประมาณสักสี่ร้อย กว่า แล้ว Boost Clock ไปได้ไกลสุดถึงสูงสุดถึง สองจุดหก หวังว่าไลน์นี้คงอิ่มๆเลยนะ น่าสนใจมากๆเลยนะคุณมีงบเท่านี้ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ จาก iHAVECPU ครับ คุณลองดูครับที่ iHAVECPU ฝากไว้ด้วยครับ ใครสนใจก็ข้อความ Facebook Fanpage iHAVECPU Line ไอ ดี at iHAVECPU แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ